สวัสดีครับ PenRaf รีวิววันนี้มาแกะกล่องและรีวิวอุปกรณ์เสริมของสมาร์ทโฟนนะครับ Rolling Square inCharge X ที่ใครหลายๆคนกำลังสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ มาดูที่บรรจุภัณฑ์กันก่อนนะครับสำหรับ inCharge X จะมาในกล่องสีน้ำตาลนะครับ เป็นกล่องรักสิ่งแวดล้อมนะครับสไตล์มินิมอลทีเดียว บริเวณตัวกล่องนะครับก็จะมีการสกรีนรุ่น inCharge X เอาไว้นะครับ มีโลโก้ของยี่ห้อ และด้านบนก็จะมีโลโก้ของยี่ห้อ Rolling Square เช่นกัน บริเวณด้านหลังจะมี QR code นะครับที่คุณไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ได้ รวมทั้งตัว Serial Number ด้วย วิธีเปิดกล่องหรือเปิดบรรจุภัณฑ์ก็ทำได้ง่ายได้นะครับ แค่สไลด์ออกด้านข้างเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเห็นตัว inCharge X ที่อยู่ภายในกล่องบรรจุภัณฑ์ ตัวกล่องกระดาษด้านในนะครับ จะมีการดีไซน์ให้มีตัวล็อกกับตัวสายชาร์จอยู่นะครับ เราดึงที่จุดนี้นะครับ เราก็สามารถเอา inCharge X ออกมาจากกล่องได้ จุดเด่นของ inCharge X นะครับในรุ่นนี้ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยน interface ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Input แล้วก็ Output ได้หลายรูปแบบนะครับทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ตัวสายเองนะครับถูกออกแบบและเลือกวัสดุให้มีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ ตัวสายทองแดงนะครับเป็นทองแดงถักที่มีจำนวนสายมากกว่า 200 เส้น จึงสามารถทำให้รองรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยกำลังวัตต์ที่สูงได้ มาดูที่ตัว inCharge X กันนะครับ เห็นได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการประกอบและใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงนะครับ มีโลโก้ของ inCharge X สกรีนอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ในรุ่นนี้มีปลอกสำหรับปกป้องตัว connector อยู่นะครับ รวมทั้งเพิ่มความแน่นหนาในกรณีที่เราไปใช้ร่วมกับพวงกุญแจ การใช้งานก็ดึงปลอกตัวนี้ออกซะก่อนนะครับ เราจะเห็นตัว interface ที่ใช้ในการเชื่อมต่อด้านใน ตัวสายนะครับถูกออกแบบให้มีแม่เหล็กยึดติดกันนะครับ ระหว่างหัวทั้งสองด้าน แรงยึดของแม่เหล็กมีความแน่นพอสมควรนะครับ ถือว่าช่วยให้สะดวกในเรื่องของการจัดเก็บตัวสายชาร์จรุ่นนี้นะครับ พอเรากางสายออกนะครับ เราก็จะเห็นสายถักที่มีความแข็งแรงทนทานมากทีเดียว inCharge X มีให้เลือก 3 สีนะครับสำหรับผมเลือกตัวที่เป็นสีฟ้านะครับ ที่เขาเรียกว่าสี Sapphire Blue เดี๋ยวเราไปลองดูที่หัว connector หรือหัว interface กันบ้างนะครับ ปกตินะครับตัวหัวจะเป็นหัว interface ที่เป็น USB Type A นะครับ เราสามารถเปลี่ยนหัวจาก USB Type A เป็น USB Type C นะครับ โดยการดึง connector เดิมออกนะครับ แล้วพับลงนะครับ พับได้ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้เราจะใช้เป็นตำแหน่งของ Input นะครับ เวลาเราชาร์จ การเก็บนะครับก็แค่ดันตัวหัว USB Type A ล็อกกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ ฝั่งที่จะชาร์จให้กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเรานะครับ โดยเฉพาะ iPhone เราจะเห็นว่าเป็นพอร์ตที่เป็น Lightning อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราดึงขึ้นนะครับ ข้างในจะเป็นหัว USB Type C นะครับ ซึ่งเราสามารถชาร์จได้ทั้งตัว iPhone นะครับ ที่เป็น Lightning และ USB Type C ที่เราสามารถไปใช้ร่วมกับ iPad Pro หรือ iPad Air 4 นะครับ ที่เป็น Interface Type C ได้สำหรับในเรื่องของการพกพานะครับ เนื่องจากว่าเป็นสายชาร์จที่มีขนาดเล็กนะครับ เราสามารถไปใช้งานร่วมกับพวงกุญแจได้ โดยการถอดตัวปลอกครอบตัวพอร์ตออกซะก่อนนะครับ แล้วก็นำตัวสายชาร์จไปคล้องเข้ากับหัวของพวงกุญแจนะครับ ตัวแม่เหล็กจะติดแน่นหนานะครับ แล้วก็ใส่ปลอกกลับเข้าไปที่เดิมครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดครับ ใช้งานสะดวกแล้วก็พกพาสะดวก ในการใช้งานในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัว interface ออกแบบมามีความแข็งแรงทนทานแน่นหนา แล้วก็สามารถเสียบร่วมกับตัว iPhone ของเราได้พอดีนะครับสำหรับเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่กับ iPhone นะครับ โดยใช้หัวชาร์จที่เป็นมาตรฐานนะครับ อย่างเป็นหัวมาตรฐาน 5 วัตต์นะครับ ที่เป็นหัว USB Type A นะครับ เราก็แค่ดึงตัวปลอกออกนะครับ และนำด้านที่เป็น USB Type A ไปเชื่อมต่อหรือว่าเสียบเข้ากับหัวชาร์จ ข้อสังเกตก็คือระยะสายค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งในการชาร์จลักษณะนี้จะต้องหามุมในการวางชาร์จสักนิดหนึ่งนะครับ นี่คือกรณีที่เราชาร์จกับตัวหัวชาร์จมาตรฐานของ iPhone นะครับ อาจจะต้องหามุมชาร์จในการวางนอนนะครับ ลักษณะนี้อาจจะสะดวกกว่า เราสามารถเปลี่ยนหัวได้ง่ายๆนะครับ กรณีที่เราต้องการให้ชาร์จเร็วขึ้นนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนหัวชาร์จจากหัวเดิมที่เป็นหัวชาร์จมาตรฐาน 5 วัตต์ ให้เป็นหัวชาร์จที่เป็น Quick Charge นะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ของ Apple ขนาด 20 วัตต์นะครับ เป็น interface USB Type C นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดึงเปลี่ยนจากตัว USB Type A ให้เป็น USB Type C ทำให้เราสามารถใช้สายชาร์จลักษณะนี้นะครับ ในการชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์ได้หลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าให้สะดวกจริงๆนะครับ การใช้งานสายชาร์จลักษณะนี้ไปใช้ร่วมกับตัว power bank ก็จะใช้งานง่ายกว่านะครับ หรือเราไปใช้ร่วมกับการชาร์จจากตัวโน้ตบุ๊กก็จะสามารถทำให้การเชื่อมต่อสายลักษณะนี้ทำได้ง่ายกว่าเช่นกัน นอกจากความยืดหยุ่นในฝั่งของ Input นะครับที่เราต่อกับอะแดปเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการชาร์จให้อุปกรณ์หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นของเดิมเราเป็น iPhone ที่ต่ออยู่ด้วยพอร์ต Lightning เราสามารถเปลี่ยนเป็น interface Type C เพื่อเชื่อมต่อกับตัว iPad Pro ได้ เห็นไหมครับ เราแค่เปลี่ยนตัว interface เท่านั้นนะครับ เรายังคงจ่ายไฟจากตัว power bank ตัวเดิม มาดูเรื่องของการทดสอบการวัดค่า power สูงสุดนะครับ ที่เราสามารถใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์โดยการใช้ inCharge X บ้างนะครับ ผมมีตัว USB tester นะครับ เริ่มแรกผมจะทดสอบกับตัวอะแดปเตอร์ขนาดมาตรฐานของ Apple นะครับ ขนาด 5 วัตต์ก่อน โดยการชาร์จผ่านตัว inCharge X นะครับ ที่ interface ที่เป็น USB Type A เสียบชาร์จแบตเตอรี่เข้ากับ iPhone 13 Pro นะครับ ที่ตอนนี้แบตเหลือประมาณไม่ถึง 10% นะครับ อะแดปเตอร์ 5 วัตต์นะครับ จ่ายไฟที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ กับกระแสที่ 1.25 แอมป์โดยประมาณนะครับ ก็จ่ายไฟได้เกิน 5 วัตต์ เราไปลองอะแดปเตอร์ตัวอื่นนะครับของ Anker ที่มี interface USB Type A เหมือนกันนะครับ แต่สามารถจ่ายกำลังได้สูงกว่า 5 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราลองไป test กันดู เราก็ต่อ inCharge X นะครับ เข้ากับ USB Type A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปต่อกับตัว iPhone 13 Pro ปรับตำแหน่งให้อ่านค่าชัดเจนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้อยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ กับประมาณ 1.4 แอมป์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 7 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าสบายๆในการใช้งานร่วมกับ USB Type A ในการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ iPhone กรณีที่เราต้องการใช้ Quick Charge นะครับ โดยการใช้เทคโนโลยี PD หรือ Power Delivery นะครับ โดยการผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ของ Apple 20 วัตต์ ตัวอะแดปเตอร์ของ Aukey หรือว่า Anker ที่มีขนาด 20 วัตต์ ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ iPhone 13 Pro โดยกำลังวัตต์ที่อยู่ประมาณ 18 วัตต์นะครับ มีการจ่ายแรงดันไฟประมาณ 9 โวลต์นะครับ ในขณะที่กระแสอยู่ประมาณ 1.95 แอมป์นะครับ ก็ประมาณ 18 วัตต์ เราไปทดสอบกับอุปกรณ์ที่สามารถจะรองรับไฟที่กำลังวัตต์สูงกว่านั้นได้นะครับ อย่างเช่นตัว iPad Pro นะครับ เราก็พบว่าสามารถจ่ายไฟจากตัวอะแดปเตอร์นะครับ ไปยัง iPad Pro ได้ประมาณ 27 วัตต์นะครับ โดยเฉลี่ย และกำลังไฟสูงสุดนะครับ ที่ผมสามารถทดสอบได้ ก็ตามอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ก็คือชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวโน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ Yoga Slim i7 Carbon อยู่ที่ประมาณ 40 วัตต์ขึ้นนะครับ ไปสูงสุดก็ประมาณ 60 วัตต์เลย ก็แปลว่าสายชาร์จรุ่น inCharge X นะครับ สามารถรองรับการชาร์จแบตเตอรี่ หรือการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ของเราที่ต้องการกำลังวัตต์สูงๆได้นะครับ เขาเคลมว่าได้สูงสุดถึง 100 วัตต์นะครับ แต่เรามีอุปกรณ์ให้ทดสอบแค่ประมาณ 60 วัตต์นะครับ แต่ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้สบายๆ มาดูเรื่องของการ transfer ข้อมูลนะครับ หรือเรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลกันบ้างนะครับว่าตัว inCharge X สามารถรองรับแบนด์วิดท์ได้สูงขนาดไหนนะครับ การ transfer ข้อมูลนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งอุปกรณ์ที่เป็น iPhone โดยผ่านพอร์ต USB Type C to Lightning นะครับ การใช้งานร่วมกับตัว external hard drive นะครับ ไม่ว่าจะเป็น hard drive แบบจานแม่เหล็ก หรือว่า hard drive แบบ solid state หรือ SSD เดี๋ยวเราลองไปดูผลทดสอบที่ผมทดลองกันดูนะครับ ว่ามีผลในการโอนย้ายข้อมูลหรือการ transfer data เป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มด้วยการ Copy ข้อมูลจากตัว iPhone 13 Pro นะครับ ไฟล์ขนาด 1.4 กิกนะครับ การโอนถ่ายข้อมูลผ่านพอร์ต Lightning ของ iPhone นะครับ ติดข้อจำกัดนิดหน่อยเหมือนกันเนื่องจากว่าพอร์ต Lightning ของ iPhone ไม่ได้โอนย้ายข้อมูลได้รวดเร็วมากนักนะครับ เมื่อเทียบกับ USB Type C เดี๋ยวลองไปดูผลกันนะครับว่าเราโอนย้ายไฟล์ขนาด 1.4 กิกใช้เวลาเท่าไหร่ ประมาณ 1 นาที 13 วินาทีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 19 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ หรือประมาณ 150 เมกะบิต per sec ไปทดลองบน iPad Pro นะครับ ไฟล์ขนาดประมาณ 400 เมกะไบต์นะครับ ใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีนะครับ ก็คือส่งได้ประมาณ 10 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ หรือว่าประมาณ 80 เมกะบิต per second นั่นเอง การโอนย้ายข้อมูลบนอุปกรณ์ iOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 Pro หรือว่า iPad Pro นะครับ ก็พบว่าไม่ได้สามารถ transfer ได้เร็วสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นข้อจำกัดของตัว iOS เองในการเชื่อมต่อกับ PC พอผมทดสอบตัว external hard disk นะครับ ของ Western Digital ที่เป็นจานหมุนนะครับ ก็พบว่าอัตราการ transfer ข้อมูลอยู่ที่ประมาณเกือบๆจะ 40 เมกะไบต์ per second นะครับ ซึ่งถือว่าเร็วใช้ได้ทีเดียว และกรณีที่ผมไปทดสอบกับตัว external hard drive ที่เป็น solid state นะครับ หรือว่า SSD การ copy ข้อมูลจากตัว SSD มาที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ทำได้รวดเร็วพอๆกันนะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกิน 40 เมกะไบต์ per second นะครับ แต่จะไปพบข้อจำกัดบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ ว่ากรณีที่เราจะ Copy ไฟล์จากตัวโน้ตบุ๊กลงไปที่ตัว SSD นะครับ พบว่าทำแล้วมีปัญหานะครับ อาจจะเร็วอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ค้างไป อาจจะเป็นผลกระทบมาจากตัว SSD นะครับ ที่มีspeed ค่อนข้างสูงมากนะครับ ความเร็วอาจจะไม่match กับตัวมาตรฐานของสาย USB Type C ที่เรามาทดสอบ Rolling Square inCharge X ถือว่าเป็นสายชาร์จระดับพรีเมียมที่มีความน่าสนใจทีเดียวนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยขอบคุณครับ